เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีเนี่ยการดูแลสุขภาพแบบแผนปัจจุบันที่เราคุ้นเคย ถึงยังไม่สามารถตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพของเราได้ทั้งหมด วันนี้เราจะมาสำรวจอีกหนึ่งแนวทางกันครับ ซึ่งเป็นแนวทางที่มีรากฐานมาจากปรัชญาฝั่งตะวันออก ที่เชื่อว่ากุญแจสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำง่ายๆคำเดียวเลยครับ คือความสมดุล ลองคิดภาพตามนะครับ จะเป็นยังไงถ้าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เราเจออยู่ทุกวันนี้ จริงๆ แล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น แต่ทั้งหมดมีจุดเริ่มต้นมาจากสิ่งเดียวเลย ก็คือการที่ร่างกายของเรามันเสียสมดุลไปนั่นเอง แค่เราลองเปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียว มันก็อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราดูแลสุขภาพไปเลยก็ได้นะครับ
เอาละครับ หัวใจหลักของปรัชญานี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเรียบง่ายมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของความสมดุล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมดุลของสิ่งที่เรียกว่าพลังงานร้อน และพลังงานเย็นที่อยู่ข้างในร่างกายของเรานี่แหละครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว
แล้วจะบอกว่าแนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ คือมันมีรากฐานมายาวนานมากๆ อย่างในพระไตรปิฎกเองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน ว่าสภาวะที่ร่างกายจะแข็งแรงไม่ค่อยเจ็บป่วยเนี่ย ก็คือสภาวะที่ธาตุไฟในร่างกายมันไม่ร้อนไป ไม่เย็นไป แต่มีความเป็นกลางๆพอดีพอดี ซึ่งนี่ก็เป็นเหมือนเครื่องยืนยันเลยครับว่าเรื่องของความสมดุลเนี่ยมันสำคัญกับสุขภาพมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
แล้วไอ้ภาวะร้อนเย็นไม่สมดุลเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่าย ๆ แบบนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานอย่างใดอย่างหนึ่งมันมีมากเกินไป ร่างกายก็จะเริ่มมีปัญหา ถ้าพลังงานร้อนหรือที่บางคนเรียกว่าหยาง มันสูงเกิน ร่างกายก็จะอักเสบง่าย แต่ในทางกลับกันถ้าพลังงานเย็นหรือหยินมันมีมากไป ก็อาจจะนำไปสู่ภาวะเสื่อมของอวัยวะต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นการรักษาความสมดุลของสองสิ่งนี้ไว้ให้ดี จึงเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ
พอเรารู้แล้วว่าความสมดุลมันสำคัญขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะ ที่มันเข้ามาทำลายสมดุลในร่างกายของเรา ในส่วนถัดไปนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง 4 สาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้เราเจ็บป่วยกันครับ
ตามหลักการนี้นะครับ สาเหตุของการเจ็บป่วยเนี่ยมีอยู่ 4 ข้อหลักๆ ด้วยกัน ข้อแรกก็คือเรื่องที่เราเพิ่งคุยกันไปเลย นั่นก็คือภาวะร้อนเย็นไม่สมดุล อันนี้เป็นสาเหตุทางกายภาพโดยตรงเลย ส่วนข้อ 2 กับข้อ3เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำครับ ก็คือการทำสิ่งที่ไม่ดี หรืออกุศลกรรม และการละเลยที่จะทำความดี ซึ่งเชื่อว่ามันส่งผลต่อสุขภาพได้เหมือนกัน และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของจิตใจครับ นั่นก็คือความเครียดความกังวลต่างๆ ที่มันส่งผลกระทบโดยตรงมาที่ร่างกายของเราเลย
นอกจาก 4 สาเหตุหลักเมื่อกี้แล้วนะครับ ยังมีปัจจัยย่อยๆ อีกตั้ง 9 อย่าง ที่เหมือนเป็นตัวเร่งให้ร่างกายเราเสียสมดุลได้ง่ายขึ้นไปอีก ลองดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ลบๆ อย่างความเครียด อาหารที่เรากินเข้าไปทุกวัน การขาดการออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตในเมืองที่เต็มไปด้วยมลภาวะ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ ที่มันค่อยๆ สะสม แล้วก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
ทีนี้พอร่างกายมันเสียสมดุลไปแล้วเนี่ย มันจะกลับมาดีเหมือนเดิมได้ยังไง
ส่วนนี้แหละครับที่เราจะมาดูกันถึงความสามารถที่แบบโหน่าทึ่งมากของร่างกายในการเยียวยาตัวเอง เมื่อเราช่วยปรับสมดุลให้มันกลับคืนมาครับ สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยครับเอาลองดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ร่างกายที่เสียสมดุลเนี่ย เซลล์จะพัง ทำงานไม่ดี กล้ามเนื้อก็จะเกร็งตัว อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุของอาการปวดเมื่อยเรื้อรังที่หลายคนเป็นอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าเลือดลมมันไหลเวียนไม่สะดวก สารอาหารก็เข้าไปซ่อมแซมไม่ได้ ของเสียก็คั่งค้าง แต่พอเราปรับสมดุลได้ปุ๊บ มาดูฝั่งขวาครับ กล้ามเนื้อจะคลายตัว เลือดไหลเวียนดีขึ้น พาเอาสารอาหารไปซ่อมแซมส่วนต่างๆ แล้วที่สำคัญเลยก็คือระบบภูมิคุ้มกันหรือเม็ดเลือดขาวของเราจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พร้อมสู้กับเชื้อโรคได้เต็มที่เลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้ว ว่าแล้วเราจะลงมือทำอะไรได้บ้าง เพื่อฟื้นฟูความสมดุลให้ร่างกายของเรา ในส่วนนี้เรามีเหมือนกับเป็นชุดเครื่องมือ 9 อย่างเลยครับ ที่สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ มาดูกันครับ เพื่อให้จำกันได้ง่าย ๆ นะครับ เทคนิคทั้ง 9 อย่างเนี่ยเราแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ได้เหมือนเป็นเสา 3 ต้นที่ค้ำบ้านสุขภาพของเราเอาไว้ เสาต้นแรกเลยก็คือการเอาของเสียออก หรือการดีท็อกซ์ร่างกายด้วยวิธีต่างๆ เสาต้นที่ 2 คือการเลือกของดีเข้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือการออกกำลังกาย และเสาต้นสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการดูแลสุขภาพใจของเราให้แข็งแรงนั่นเองครับ หนึ่งในเทคนิคที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการเลือกกินนี่แหละครับ อย่างที่เห็นในสไลด์เลย ถ้าใครรู้สึกว่า เอ๊ะ ร่างกายมันร้อนๆข้างในนะ มีอาการอักเสบเป็นผดผื่น การกินอาหารที่มีฤทธิ์เย็นอย่างแตงโมหรือถั่วเขียวก็จะช่วยได้ ในทางกลับกันถ้าใครรู้สึกอ่อนเพลีย มือเท้าเย็น เลือดลมไหลเวียนไม่ดี อาหารที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างขิงหรือพริก ก็จะเข้ามาช่วยปรับสมดุลได้ การรู้จักร่างกายตัวเองแล้วก็เลือกทานให้ถูกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ โอเค พอเรารู้ทั้งหลักการทั้งวิธีปฏิบัติกันไปแล้ว หลายคนก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เฮ้ย แล้วมันได้ผลจริงเหรอ ในส่วนสุดท้ายนี่แหละครับ เราจะไปดูข้อมูลเชิงสถิติที่น่าสนใจมากๆ ที่รวบรวมมาจากคนที่ใช้แนวทางนี้ในการดูแลสุขภาพกันครับ 92.4% โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ จากงานวิจัยชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าตัวเลขนี้มันมีความหมายว่ายังไง ที่มาของตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ คือเขาเก็บข้อมูลกันยาวนานถึง 13 ปีเต็มๆ จากกลุ่มตัวอย่างที่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังมากกว่า 1,200 คนเลยนะ แล้วผลที่ได้ก็น่าทึ่งมาก เพราะเขาพบว่า 92.4%ของผู้เข้าร่วมเนี่ยมีอาการโดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แถมยังเกิดขึ้นภายในเวลาแค่ 5 วัน หลังจากนำเทคนิคการปรับสมดุลพวกนี้ไปใช้เท่านั้นเอง แล้วพอลองเจาะลึกลงไปอีกนะครับในกลุ่มโรคที่แบบโอ้โหรักษายากๆทั้งนั้นเลย อย่างกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยกว่า 85%มีอาการดีขึ้น ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงก็เหมือนกันกว่า 83%ก็มีอาการดีขึ้น แม้แต่กลุ่มโรคหัวใจก็มีถึง 75%ที่อาการดีขึ้น
คือทั้งหมดนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นภายใน 5 วันแรกเท่านั้นเอง ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของแนวทางเนี้ยในการฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากๆเลย
พอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ หรือว่าจริง ๆ แล้วภูมิปัญญาโบราณที่พูดเรื่องความสมดุลมาเป็นพันๆปีเนี่ย อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เรากำลังตามหาอยู่ก็ได้สำหรับการมีสุขภาพที่ดีในยุคปัจจุบันนี้ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจที่อยากจะฝากให้ทุกคนได้ลองเก็บไปคิดกันต่อครับ